โอเคครับก็กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราก็สิมา อธิบายกับสอนเล่น กิจกรรมอ่า ภาษาทางการเขาเรียกว่าบันทึกเหตุการณ์ฮีโร่นะครับผม ผมจะมาสอนเล่นแล้วก็สอนทำสอนเฮ็ดไปเลยนะครับผม อาจจะเป็นภาษาทางการกับภาษาทางบ้านรวมกันแหน่จักหน่อยก็ กะกะกะ ขอให้ทุกคนเข้าใจกันแล้วกันครับผม <laughs> โอเค เรามาเริ่มกันเลย อาจจะมีเสียงรบกวนหลายเติบก็ขอโทษขออภัยอีกแล้วนะครับ โอเคมาฮอดหน้าแรกก็ บ่มีหยังครับหน้าแรก มันก็ เป็นเป็นของแรกนะครับผม เป็นเป็นของแรก นี่ก็คือจะเป็นตัวละครที่ ให้เราไปเล่นเพื่อเอาโทเค็นมาแลก สำหรับมือใหม่นี่เหมาะมากเลยนะครับผม สำหรับโหมดนี้สำหรับกิจกรรมนี้ของ FC Mobile มือใหม่เหมาะมากครับผมเหมาะสำหรับสร้างทีมมากดูแต่ละตัวครับมีไมคอนนะฮะ มีฮาวเวิร์ด ถ้าอ่านชื่อไม่ถูกก็ขออภัยด้วยครับมียายาตูเล่ มีเจฟสแตม มีอ่าคาเลเฮอร์ แล้วก็เอเดนฮาเซอร์ ครับผมไม่มีอะไรครับหน้านี้เป็นหน้าแรกนะ หมายถึงหน้าแรกแต้มด้วยเป็นหน้าแรกด้วย <laughs> โอเคไปกันต่อ <coughs> หน้าที่สอง ก็จะเป็นเอ่อ เป็นการให้เล่นเพื่อเอาพลังของ นักเตะ นั้นๆนะครับผม อ่าเป็นการเล่นเอาพลังเนี่ยพลัง ก็จะมีพลังสีฟ้านะครับผมดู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  นี่พลังสีฟ้า ตรงนี้ก็พลังสีแดงนี่นี่ ก็จะเห็นกันนะครับ โอเค มันจะมีให้กดตรงนี้อยู่นะครับผม แต่พอผมกดแล้วก็จะได้มันจะมีสุ่มฮีโร่ของแต่ละวันว่าจะเป็นอีดินฮาซายายาตุเล่หรืออะไรนะครับผม เออมีสุ่มแต่ละวัน จะขึ้นตรงนี้สำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจนะครับผมกดปั๊บมันจะขึ้นอย่างแบบนี้ อ่าแล้วก็เล่นเอา นี่ สำหรับตัวละครเมื่อกี้แต้มที่เราจะต้องเอาไปแลกก็คือโทเค็นฮีโร่นะครับผมนี่เอาไปแลกฮีโร่เมื่อกี้นะผมก็มีตอนนี้ผมมีเก้าสิบผมต้องการอีกสิบแต้มนะ อ่า เนี่ยผมก็จะไปเล่นแล้วก็มันก็จะได้มาพอดีผมจะเล่นพร้อมคุณดูเลย โอเคครับผม อันนี้ก็ให้เล่นนะให้เราเล่นเนี่ยก็เป็นเกม skill อ่าแล้วก็เล่นไปจะได้รับแต้มพลังมาอีก สามแต้มนะครับผม แต้มพลังสีฟ้าแต้มพลังสีแดงนะครับผม อ่า โอเค มันก็จะมีแต่ให้เล่นเอารับแต้มพลังนะครับสำหรับหน้านี้ แล้วก็สำหรับใครที่ยังทำไม่เสร็จนะครับ ผมก็เล่นเอาเรื่อยๆทุกวันครับผม ไม่ต้องห่วงครับกิจกรรมนี้หนึ่งปีครับผม เรื่อยๆเรื่อยๆอ่า แล้วก็มาเล่นเอาก็จะมีมาเชียร์แจกอยู่ มีให้เลือกอะไรแบบนี้ครับผม ไปบทต่อไปให้สำคัญคือบทต่อไป โอเคครับผมนี่บทที่เขาสงสัยกันนักกันหนานะครับผมสำหรับบทนี้ โอเคเมื่อผมเล่นมาแล้วผมจะมีพลังสีฟ้าอยู่ยี่สิบสี่พลังสีแดงอยู่ยี่สิบหกนะครับผม โอเคทำยังไงเราถึงจะเดินมาถึงตรงนี้ได้นะครับผมอ่า เพื่อมารับโทเค็นนี้มันก็จะเป็นวันละยี่สิบ เราเล่นเสร็จเราก็จะได้วันละยี่สิบโทเค็นนะครับผม เล่นห้าวันเราก็จะได้แลกหนึ่งตัวนะครับผม มาเริ่ม ดูกันเลยว่าเราจะไปทางไหนได้บ้างครับครั้งแรกก็เปิดไปเลยครับ ไม่เสียเวลาเยอะไปเลย อ่า ตรงนี้พวกตรงนี้หรือตรงนี้ผมจะไม่อธิบายนะครับผมว่าอะไรคือยังไงแต่ผมจะให้ โฟกัสตรงนี้ครับผมว่าเนี่ย ที่มันเขียนบอกอยู่เห็นใช่ไหมฮะ ที่มันเขียนบอกอยู่ว่า ขยับขึ้นหน้าเมื่อมีโทเค็นพลังมากกว่าสิบหกโทเค็น อ่า ครับผมปั๊บเราดูว่าเราต้องใช้ โทเค็นไฟแรกใช่ไหมฮะ <coughs> โอเค เราใช้โทเค็นไฟแรกสมมติผมจะมาทางนี้นะผมจะเล่นให้ดูเลย ใช้โทเค็นไฟแรก อ่าเดี๋ยวดูนะ เราต้องเหลือ โทเค็นไฟแรกปั๊บเราต้องเหลือโทเค็นสีฟ้านะครับผม ให้มากกว่าสิบหกโทเค็นนะครับผม ตอนนี้ผมมีโทเค็นสีฟ้าอยู่ยี่สิบสี่โทเค็นนะ โอเค ผมจะเดินตรงนี้ก็ได้นะครับผมเพราะว่า อ่าดูกันเลยดูกันเลย ผมเดินได้กันผมต้องการมาร์เชครับผมอยากสุ่มมาร์เช โอเค เห็นไหมฮะมันก็จะได้ เป็นพลังสีฟ้าสีแดงนู่นนี่นั่นมาด้วย แต่เราต้อง save ดีๆนะฮะ save ดีๆโอเคถ้าเราเปิดตรงนั้นปั๊บมันจะให้เลือกขึ้นบนหรือลงล่างนะครับผม ถ้าเรามาตรงนี้เราต้องมีสีฟ้ามากกว่าสิบหกนะ ตรงเนี้ย เราต้องมีอะไรวะเนี่ย ทำไมฟรี อ๋อต้องมีพลังต้องมีพลังสีแดงนะครับผม ตรงนี้ต้องมีพลังสีแดง มากกว่าแปดหน่วยนะครับผม แต่ผมถ้าจะมาง่ายๆเลยผมก็จะลงล่างมาเลยครับผม ผมก็จะเลือกตรงนี้มา ไป หรือใครที่มีพลังโทเค็นเท่าผมแล้วก็ เดินตามผมเลยก็ได้นะครับผมผมคิดว่าผ่านฉลุยแน่นอนถ้ามีโทเค็น ข้างละยี่สิบกว่านะโอเค ตอนนี้เรามีโทเค็นพลังไฟอยู่ยี่สิบสามนะ และพลังสีฟ้าเรามีอยู่ยี่สิบสี่นะครับผม ยังไงก็ผ่านนะเพราะว่าพลังสีฟ้าเรามียี่สิบสี่ ฉลุยฉลุยไปดิ อ่า เห็นไหมฮะ ผ่านมาได้เลยฮะ บางคนอาจจะ งงว่าทำไมเฮ้ยมันไม่มาต่อ อ่า เพราะว่าพลังคุณไม่พอนั่นแหละครับ โอเค เดินตามเลยนะครับผม ตอนนี้ก็หลายนาทีมากละ โอเค เลือกเลยนะครับผม แล้วก็มาตรงนี้เลยนี่ เรามีไฟอยู่ อ่า ตอนนี้เราต้องใช้โทเค็นน้ำ โอเค ไม่เป็นไรฮะ เราต้องได้เล่นอยู่ดีนะครับผม ใช้ไฟไปเลย ปั๊บ แล้วเราก็ เล่นไปเลยนะครับผม เล่นไปเลย โอเคครับ ผมก็จะข้ามตอนเล่นเกม skill ไปเลยนะครับผม เปิดมาอีกทีก็ผมก็เล่นเสร็จแล้วนะ จะได้โทเค็นแดงมาหนึ่งโทเค็นฟ้ามาสองนะ เราก็จะมาตรงนี้ เราต้องดูเหมือนเดิมนะว่าเราต้องมีโทเค็นฟ้ามากกว่า โทเค็นฟ้าเราตอนนี้เรามียี่สิบหกนะเหลือๆนะครับผม โทเค็นแดง เฮ้ย พอไหมวะเนี่ย อ่านผิดหรือเปล่า โอเคครับผม ผมคำนวณถูกนะ อ่ะ เราต้องมีฟ้ามากกว่านะ ถ้าใช้แดงเราต้องมีฟ้ามากกว่านะ โอเค อันนี้ก็เป็นเกม skill อีกหนึ่งเกมก็เล่นเลยฮะ สีฟ้ามีเหลือๆโอเคผมก็ตัดอีกทีนะครับผม เจอกันตอนเล่นเสร็จ โอเคครับผมตัดมาทีผมก็เล่นเสร็จแล้วนะ เกม skill อันนี้นะเมื่อกี้นะ โอเค เราจะมาเดินต่อแบบชิวๆฮะ จากนี้ เปิดไปเลยฮะครับผม โอเค โอ้โห เหรียญเดียว มันให้มาได้ไงวะ ครับผม แล้วก็ไปต่อ นี่ครับผม เป็นอันสุดท้ายนะครับผม เราต้องมีไฟเหลือไฟไว้ห้าด้วยนะ เออ ครับผม สำหรับคนที่มีไฟหรือมีพลังตามนี้ก็เดินตามผมได้เลยนะครับผม เพื่อ ร้อยการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่สิ่งที่ผมจะบอกสำคัญคือสมมติตรงนี้นะครับผม มันได้ใช้ไฟหก มันบอกว่าขยับขึ้นหน้าเมื่อมีโทเค็นพลังมากกว่าแปด เราต้องมีสีฟ้ามากกว่าแปดนะ เนี่ยนะ อย่างเช่นนั้นเนี่ยเราต้องมี ถ้ามันใช้ สีแดงแรกเราต้องมีฟ้ามากกว่านะครับผม โอเคครับผมก็หมดแล้ว ส่วนตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจ ถ้าผมเข้าใจแล้วผมจะมาบอกนะครับผม สำหรับสามกิจกรรมนี้ ส่วนไอ้พวกที่เหลือที่ติ๊กถูกนี่ก็คือเล่นตามวันก็ ก็ได้แล้วครับผม ส่วนอันสุดท้ายปริศนาฮีโร่ ก็ต่อจากบททดสอบที่เราเล่นเมื่อกี้นะครับผมเป็นชิ้นส่วนที่เรารับ ครั้งแรกอันแรกเมื่อกี้นะนะเออ มันก็จะเป็นแค่ชิ้นส่วนให้เรามารับ ภาพปกนะครับผมโปรไฟล์ของเรานะครับผม โอเคก็ไม่มีอะไรละ <coughs> ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผม สำหรับคนที่เห็นคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมโอเคครับ บ๊ายบาย ยี่สิบแต้มครับผมแลกไปแลกแต้ม <laughs> โอเค